HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนรีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะ ก็รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวนะคะทริปเทนสุขภาพที่ดีเรามีมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เหมือนเช่นเคยทุกๆสัปดาห์นะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะแปลกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ของปี 2569 นะคะ
ค่ะ
ก็ยังอยู่กับดิฉันเหมือนเคยค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ณัฐนารีสุขดีค่ะ
ก็ปีใหม่แบบนี้มาอวยพรคุณผู้ฟังกันค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากพี่แมวแล้วกันนะคะ
ก็ขอให้ปี 2569 นะคะ เป็นปีที่สดใสราบรื่นสำหรับทุกๆคนนะคะ ใครที่ ตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ในชีวิต สมมติว่าเมื่อปีที่แล้วยังไม่ได้ ปีนี้ก็เอาใหม่ค่ะ แต่ว่าอย่าเอาใหม่ในทุกๆปีนะคะ ก็ขอให้มีกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ มีกำลังกายกำลังใจที่ดี แล้วก็ รักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็มีสติในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับดิฉันบ้างนะคะ ก็อยากให้มีแต่ความสุขกายสบายใจแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีสติ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
คือสุขกายสุขใจน่าจะเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับทุกคนแล้วนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ไม่ว่าตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้ทำได้แล้วกันที่สำคัญก็ต้องลงมือทำนะคะคุณผู้ฟัง
อืม ใช่ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้ พร้อมกับมีสาระทริปสุขภาพดีๆ
ค่ะ
มาให้คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากข่าวสารและกิจกรรมสุขภาพนะคะ พี่แมวมีกิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
เริ่มต้นเดือนมกราคม 2569 ค่ะ ชวนคุณผู้ฟัง ร่วมกันบริจาคโลหิตกันตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีกันเลยค่ะคุณผู้ฟังด้วยทางคณะแพทยศาสตร์นะคะ
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านรวมถึง ทุกคนที่มีความสนใจนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมการบริจาคโลหิตนะคะ โดยเริ่มรับบริจาคตั้งแต่วันที่ 27-29 มกราคมนะคะ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 15:30 น.นะคะ ที่ลานอเนกประสงค์ ตึกอนันทมหิดล คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ทีนี้เราจะต้องมีการลงทะเบียนด้วยค่ะ ก็โดยเริ่มลงทะเบียนกันมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้อยู่นะคะ ซึ่งจะปิดลงทะเบียนในวันพฤหัสที่ 22 มกราคม 2569 นี้ละค่ะ เวลา 17 นาฬิกานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่ก็ยังมีเวลาที่ไปลงทะเบียนอยู่นะคะ ใครที่ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะเริ่มต้นปีใหม่ 2569 เนี่ย ด้วย กิจกรรมดีๆนะคะ มีความรู้สึกว่าเมื่อช่วงปีใหม่เราสนุกสนานกันแล้วทีนี้อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมดูบ้างนะคะก็เชิญชวนมาบริจาคโลหิตกันค่ะเพราะว่า เมื่อสักช่วงเดือนธันวาคมนี่เราก็สูญเสียผู้เสียสละกันไปเยอะนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ ทราบมาว่าธนาคารเลือดของหลายๆโรงพยาบาลทางภาคอีสานเนี่ยก็ขาดแคลนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราผู้อยู่แนวหลังนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ตามแต่ที่แต่ละคนจะสามารถช่วยได้นะคะหลายๆคนก็เลือกที่จะใช้การบริจาคโลหิตนี่แหละค่ะที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทหารผู้กล้านะคะหรือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาจะต้องการใช้เลือดในการผ่าตัดหรือว่าสูญเสียเลือดใน
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าโรคภัยส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มต้นในปี 2569 ดีๆแบบนี้นะคะก็เชิญชวนค่ะไปร่วมกันบริจาคโลหิตได้ในวันที่
ค่ะ
27-29 มกราคม 2569 นะคะ ตั้งแต่เวลา 12 น.จนถึงเวลา 15:30 น.ที่ลานอเนกประสงค์ตึกอนันทมหิดลคณะแพทยศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะสำหรับของดิฉันบ้างนะคะต้นปีแบบนี้ โรคไม่ว่าจะปีไหนๆที่อยู่กับคุณผู้ฟังนะคะก็คือ โรคเบาหวาน
อืมค่ะ
ปีใหม่ก็เนี่ยเทศกาลการกินเลยล่ะแต่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือผู้สูงอายุนะคะก็โรคเบาหวานเนี่ยมันมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะนะคะต้นปีแบบนี้ดิฉันก็อยากจะมาเตือนคุณผู้ฟังนะคะว่าไอ้ภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีมันอันตรายร้ายแรงนะคะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะคะจริงๆแล้วความน่ากลัวของโรคเบาหวานไม่ได้อยู่ที่โรคเบาหวานนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ภาวะแทรกซ้อนที่ค่อยๆเกิดขึ้นจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม หรือควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันนะคะเช่นซึมสับสนหรือว่าชักได้และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังค่ะโดยเฉพาะที่ระบบหลอดเลือดนะคะ คือมันแทรกซ้อนตรงไหนได้บ้างโรคเบาหวานก็คือตาค่ะ ภาวะเบาหวานขึ้นตาค่ะทำให้ตามัวมองเห็นไม่ชัด หรือถึงขั้นตาบอดนะคะไตค่ะภาวะไตเสื่อมจากเบาหวานทำให้บวม ปัสสาวะเป็นฟองหรือว่าไตทำงานลดลงนะคะ เส้นประสาทภาวะปลายประสาทเสื่อมมีอาการชาปวด หรือเสี่ยงเป็นแผลเรื้อรังโดยเฉพาะที่เท้า หลอดเลือดขนาดใหญ่นะคะหลอดเลือดหัวใจแล้วก็สมอง อันนี้อาจจะทำให้เจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้การป้องกันภาวะแทรกซ้อนและอันตรายของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็ด้วยการเลือกรับประทานอาหารนี่แหละรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ ทานยาตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ แบบเคร่งครัดนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็การดูแลตัวเองอย่างดีเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคภาวะแทรกซ้อนในอนาคตได้นะคะ คราวนี้ก็ต้องมาฟังกันว่าเอ๊ะระดับน้ำตาลแค่ไหนล่ะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่แบบนี้ ลูกหลานมาก็อาจจะ ซื้อของติดไม้ติดมือมาให้ทานแต่ว่าบางบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็ซื้อที่เจาะน้ำตาลกินเสร็จเจาะปั๊บ ก็ขึ้
ทราบผลเลย
นปุ๊บเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะเรามาดูกันว่าระดับน้ำตาลแค่ไหนเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนะคะ คือการที่จะเป็นโรคได้ก็คือ ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ นะคะซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการที่ตับอ่อนหลั่งอินซูลินได้ไม่เพียงพอค่ะหรือว่าร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะหรือบางทีก็สองอย่างร่วมกันแหละอินซูลินมีความสำคัญค่ะในการช่วยนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานในกระบวนการเผาผลาญ ของร่างกายค่ะ หากอินซูลินทำงานได้ไม่เต็มที่น้ำตาลก็จะสะสมในกระแสเลือดสูงขึ้นค่ะหากปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะนี้เป็นเวลานาน จะทำให้หลอดเลือด และอวัยวะต่างๆเสื่อมจนเกิดโรคและก็อาการแทรกซ้อนอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ระดับน้ำตาลแค่ไหนล่ะที่เสี่ยงดิฉันก็จะบอกว่าปกติค่าปกติควรจะอยู่ที่74ถึง106เนาะ ของพี่แมวเท่าไหร่คะน้ำตาล
โอ้โฮ
เยอะละคะ
หวุดหวิดเลยค่ะ รู้สึกว่าจะขาดไปอีกแต้มเดียวก็จะ
ส่ง
เพดานแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คือ
ล่าสุดที่ตรวจสุขภาพไปเนี่ยแหละค่ะ
ของดิฉันอยู่ที่80กว่า
อืม
74ถึง106ถือว่าปกติหากตรวจแล้วหากตรวจโดยที่ไม่อดก็คือไม่งดน้ำงดอาหารน่ะกินเต็มที่เลยแล้วเจาะต้องไม่เกิน200นะคะแต่ถ้างดน้ำงดอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องไม่เกินถ้าอดอาหารอย่างน้อย8ชั่วโมงแล้วเกิน126 ถือว่ามีความเสี่ยง
โอ้ ค่ะ
ดิฉันเนี่ย80ต้นๆนะคะถือว่าปกติ คือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยระยะแรกก็จะไม่มีอาการคุณผู้ฟังทำให้หลายคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนี่แหละแล้วก็ไม่ได้ระวังในการใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาด้วย ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีต้นปีแบบนี้ check up เลยค่ะคุณผู้ฟัง ก็โดยเฉพาะผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงได้แก่อายุ35ปีขึ้นไปครอบครัวมีประวัติเป็นมรดกนะคะ อ้วนความดันโลหิตสูงไขมันสูงไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่ หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะก็ถ้าใครเสี่ยงอย่างที่ดิฉันบอกนะคะก็ควรไป check up เพื่อตรวจเบาหวานนะคะคือ ปัจจุบันเนี้ยมันคนเป็นกันเยอะอะพี่แมวเราก็เป็นกันด้วย อายุน้อยๆ
อายุน้อย ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขากินอะไรรู้ไหมคะเขาติดน้ำตาลดิฉันจะบอกว่าเขาติดน้ำตาลอย่างกินกาแฟกินชากินอะไรก็แล้วแต่ หวานหวานร้อย
ใช่ๆพี่กำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยอะสมมุติเข้าร้านกาแฟไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่แต่บางทีนะพี่เห็นแบบ
แล้ววันหนึ่ง2แก้ว
ก็น่าจะอายุไม่เยอะเท่าไรคือแบบอาจจะยังไงก็อ่อนกว่าพี่อาจจะอยู่ในช่วงของ20ต้นๆเอ๊ย20กลางๆไปถึง20ปลายจนถึง30ต้นๆเนี่ยคือเขามาสั่งกาแฟหลังจากพี่นี่หวาน100อะพี่แบบเดี๋ยวนะหวาน 100
ค่ะ แล้ววันหนึ่งสองแก้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะบางทีแบบเดี๋ยวนะแอบบอกหวานน้อยหรือหวานร้อยเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องน้องที่เขาที่รับออร์เดอร์ค่ะเขาก็ถามให้แน่ใจนะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบเออหวานกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเขาก็จะตอบด้วยความมั่นใจว่าหวาน100%พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่อนข้างติดหวานอะเนาะ
โอ้น่าแสดงว่าเขาติดหวานมากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีไลฟ์สไตล์ในการ ออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพในด้านอื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะแบบอะไปชดเชยกันไป
อืม
balance กันได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมากไปบางทีมันก็อาจจะเป็นที่อย่างน้องทีบอกก็คือ มันเป็นผลเสียต่อสุขภาพโดยที่บางทีนะเรายังไม่ทันได้ระวังหรือทันได้ตั้งตัวกับอีกอย่างก็คืออาจจะเป็นมรดกที่ไม่อยากได้
ค่ะ
มาจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่า สายของทางใดทางหนึ่งที่อาจจะมี เบาหวาน
ค่ะ
เป็นกรรมพันธุ์ติดติ่งมานะคะเพราะฉะนั้นก็ ตรวจสุขภาพอย่างที่น้องทีว่าล่ะค่ะดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็ต้อง check up เนาะแล้วก็เวลากินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำต่างๆอย่างที่พี่แมวบอกหรือว่าอาหารน่ะปกติซื้อมาไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งใดๆเดี๋ยวนี้ก็หวานนำเหมือนกัน
2 อย่างค่ะไม่หวานก็เค็ม
นะคะ อืมเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ดูแลสุขภาพกันนิดนึงสำหรับวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ อายุน้อย100โลไขมันสูงความดันสูง
ไขมันสูงลิ่ว
แล้วก็เป็นเบาหวานด้วยนะคะก็มาเตือนกันตั้งแต่ต้นปีเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการกันค่ะ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพนะคะ Health Trip ดีๆเรามีมาฝากเหมือนเช่นเคยค่ะดิฉันมีวิธีเติมความสดชื่น บางทีมันก็วันๆหนึ่งมัน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหยุดยาวๆอยู่เนาะพี่แมวถ้าไม่ได้อยากดื่มน้ำอัดลมลองดื่มเป็นน้ำผักผลไม้ดูไหมคะสำหรับสายดูแลสุขภาพเพราะว่าร่างอาจจะพังไปเยอะละส่งท้ายปีแล้วช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่อาจจะยังเดินสายกินกันอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยดื่มน้ำผักผลไม้นะคะ คือน้ำผักและผลไม้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเติมน้ำแล้วก็ความสดชื่นให้กับร่างกายเวลาที่รู้สึกเพลียๆโหยๆหรือว่าอ่อนล้าอย่างเงี้ยนะคะ คือ น้ำผักผลไม้มันมีประโยชน์ดีๆซ่อนอยู่มากนะคะ ทั้งในส่วนของวิตามินกากใยอาหาร และน้ำตาลที่อยู่ในรูป ที่ร่างกายสามารถดูดซึมกันไปใช้งานได้นะคะ ก็ผักผลไม้เนี่ยชนิดใดบ้างล่ะ ที่เหมาะกับใครบ้าง นอกจากอร่อยแล้วสุขภาพดีในแบบที่ไม่ต้องพึ่งยา ดิฉันมีมา เล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ เริ่มที่หนุ่มสาวออฟฟิศก่อนละกัน กับไลฟ์สไตล์ที่ต้องใช้ชีวิตแบบฝ่าการจราจรอะ หรือเข้างานแต่เช้ากว่าจะเลิกงานดึกอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งสายตาทั้งจ้องคอมพิวเตอร์ อ่อนล้าตาพร่ามัวกล้ามเนื้อตาต้องทำงานหนัก น้ำผลไม้ที่ดิฉันจะแนะนำก็คือ น้ำผลไม้ที่มีส่วนผสมของเบอร์รี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่นะคะ เพราะว่ามีน้ำตาลจากธรรมชาติที่ช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกาย กับรสชาติเปรี้ยวอมหวานของเบอร์รี่นะคะ ก็จะทำให้รู้สึกสดใสนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีปริมาณวิตามินซีสูง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ และก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A จากผลเบอร์รี่ที่ช่วยบำรุงสายตาที่เหนื่อยล้าด้วย ตระกูลเบอร์รี่เหมาะสำหรับหนุ่มสาวออฟฟิศ นะคะ คราวนี้สำหรับคนที่เครียดเป็นประจำบ้างนะคะ คือภาวะตึงเครียดเนี่ยจะทำให้เลือดหมุนเวียนไม่สะดวก นำไปสู่อาการอะไรคะคุณผู้ฟังปวดหัวเวียนหัวไมเกรน น้ำผลไม้ที่จะช่วยทุเลาอาการเหล่านี้ได้ดีก็คือ น้ำบรอกโคลีค่ะดิฉันยังไม่เคยทาน นะคะ ก็มันมีแมกนีเซียมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยจะช่วยลดความถี่ของอาการปวดหัวจาก ไมเกรน แล้วก็การปวดหัวต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังช่วยควบคุมปริมาณอินซูลิน แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยนะคะ ก็บรอกโคลีช่วยได้นะคะ ในส่วนของสำหรับผู้ที่ป่วยบ่อย ร่างกายขาดภูมิคุ้มกัน โดนฝนนิดอาการเปลี่ยนหน่อยนะคะ ก็ป่วยนะคะ พวกนี้ต้องทานน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆค่ะ ผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงก็พวกน้ำฝรั่ง น้ำส้ม น้ำสาวรส น้ำมะนาว แล้วพวกน้ำกีวีค่ะ น้ำผลไม้เหล่านี้ที่ดิฉันบอกจะช่วยเติมวิตามินซีให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยนำไปสร้างภูมิคุ้มกัน ก็จะทำให้เจ็บป่วยน้อยลงนะคะ มาสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายบ้าง แบบหนักๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือออกกำลังกายในร่มนะคะ พวกเข้ายิมฟิตเนสต่างๆ หรือว่า weight training เนี่ย นะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องดึงพลังงานออกมาใช้ควบคู่กับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในการออกกำลังกายค่ะ เครื่องดื่มที่เหมาะ สำหรับผู้รักสุขภาพแบบนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ เป็นน้ำผลไม้ที่สามารถดูดซึมได้ทันทีนะคะแล้วก็ป้องกันการเป็นตะคริวด้วย ก็พวกกล้วยค่ะเครื่องดื่มกล้วยข้าวโอ๊ตนะคะก็ร่างกายสามารถดูดไปใช้ได้ทันทีนะคะนอกจากนี้กล้วยอุดมไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามิน A ธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งล้วนแต่มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาท ช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายอย่างรวดเร็วแล้วก็เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับร่างกายอีกด้วยนะคะก็ไม่แปลกใจพี่แมวเพราะว่าพวกที่เขาดูแลสุขภาพส่วนใหญ่เขาทานกล้วยหอม
ค่ะ ใช่นักกีฬาเขาก็ทาน
กล้วยน้ำว้า ก่อนวิ่งอะ
และ ใช่ค่ะที่
มาราธอนอะไรพวกเนี้ย
พี่เคยเห็นก็คือใช่ค่ะนักวิ่งทานกล้วยหอมแล้วก็นักฟุตบอลเขาก็ทานกล้วยหอมพี่ก็ตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่าอืมทำไม
อืม อืม
มันจะเกี่ยวกันเหรออะไรอย่างงี้แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันช่วยได้อย่างที่น้องทีว่าเลยค่ะ
ค่ะ คราวนี้ก็สุดท้ายแล้วกันคุณผู้ฟังถ้าใครทั้งเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศเครียดด้วยป่วยบ่อยด้วยดิฉันมีทั้ง3อย่างนี้เลยนะคะก็ต้อง เลือก น้ำผักผลไม้อย่างที่ดิฉันออกดังที่ดิฉันบอกแต่ต้องอย่าลืมว่าแบบไม่มีน้ำตาล
ต้องวงเล็บไปเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าก็ ผักผลไม้ทุกอย่างแล้วก็หวานอย่างเงี้ย
หวานอืมค่ะ
นะคะขอให้มันหวานแบบธรรมชาติของผักผลไม้ไม่ปรุงแต่ง ก็จะทำให้ สดชื่นแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างก็ยังไม่พ้นเรื่องของผลไม้นะคะแต่ว่าดิฉันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ที่บางคนก็บอกที่หลายๆคนเลยค่ะก็จะบอกว่ามีประโยชน์มากมายหลากหลายนะคะแต่ว่าก็ยังมีผลไม้บางชนิดบางประเภทนะคะคุณผู้ฟังที่เขาถือว่า เป็นดาบสองคมค่ะที่ ไม่ควรที่จะรับประทานในแต่ละวันเนี่ยมากจนเกินไปนะคะซึ่งการรับประทานผลไม้เนี่ยค่ะอย่างที่บอกก็คือว่าเขามีประโยชน์มากมายหลากหลายนะคะแต่ว่าบาง ผลไม้บางชนิดค่ะคุณผู้ฟังเขาก็มีค่าดัชนีที่เป็น ค่าดัชนีของน้ำตาลเนี่ยที่มีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงเร็วมากนะคะซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะถ้าเกิดไม่จำกัดในการรับประทานเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำตาลในพุ่งสูงปรี๊ดได้เลยค่ะคุณผู้ฟังมีอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นผลไม้ที่ควรจะกำจัดปริมาณในการรับประทานคุณผู้ฟัง ซึ่ง ถ้าเกิดบอกไปเนี่ยคุณผู้ฟังก็อาจจะอ๋ออันนี้ทราบอยู่แล้วแต่ว่าบางอันนี้ก็อะใช่เหรอนะคะอย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังที่ฉันต้องเอ๊ะนั่นก็คือแตงโมค่ะแตงโมเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่เลยนะคะเขาก็จะมีความหวานความฉ่ำนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยแล้วมารับประทานหรือว่าแช่เย็นเนี่ยก็จะช่วยดับกระหายได้ดีเยี่ยมเลยค่ะแต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าแตงโมเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงมากค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยแหละค่ะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็คำแนะนำเลยค่ะว่าควรที่จะทานไม่เกินวันละ1ถ้วยเล็กหรือแบบ ประมาณไม่เกิน3ชิ้นพอประมาณนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลไม้อย่างแรกเลยค่ะที่ควรจำกัดปริมาณในการรับประทานนะคะต่อไปอันนี้ดิฉันก็ตกใจค่ะเพราะว่าก็ทานอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็เขามีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยย่อยนั่นก็คือสับปะรดนะคะคุณผู้ฟังซึ่งสับปะรดค่ะยิ่งสุกมากความหวานก็ยิ่งมากเปรียบเสมือนการเราเอาน้ำตาลเข้าไปในเลือดนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดการทานสับปะรดที่มีความหวานจัดๆนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ในปริมาณมากเนี่ยเช่นเดียวกันเลยค่ะกับแตงโมก็คือจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะทำให้แบบ ช็อกได้ถ้าเกิดว่าสับปะรดเนี่ยเขามีความสุกมากแล้วยิ่งถ้าเกิดทานเข้าไปมากๆแล้วใครที่มีโรคเบาหวานเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังการรับประทานก็คือไม่ควรเกินวันละ2ชิ้น2ชิ้นประมาณไหน2ชิ้นประมาณ1ฝ่ามือค่ะคุณผู้ฟังหรืออยู่ที่ประมาณแบบเสี้ยวหนึ่งอะเสี้ยวของ1ลูกอะนะคะ
ค่ะ
ก็ยังได้อยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะเลือกสับปะรดที่มีความสุกจนเกินไปมารับประทานนะคะต่อไปเลยค่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดกันอยู่กับผลไม้ชนิดนี้นั่นก็คือกล้วยสุกค่ะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะกล้วยที่มีจุดสีดำที่เปลือกอะบางทีเราก็แบบโอ้
สุกมาก
อันนั้นสุกมากถึงมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่ากล้วยที่มีจุดดำอยู่บนเปลือกเนี่ยแสดงว่า แป้งในกล้วยนั่นแหละค่ะเขาเปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำตาลเกือบหมดแล้วนี่วิธีการสังเกตนะคะก็ถ้าเกิดรับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย
อืม
สูงขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเรามีกล้วยแบบนี้รับประทานได้อยู่นะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าขอจำกัดเพียงวันละไม่เกิน1ลูกนะถ้าเกิดมีกล้วยลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วนะคะก็คือแบบที่เราเรียกกันง่ายๆก็คืออาจจะมีความงอมมากนะคะจนเปลือกนี่ขึ้นจุดสีดำนะคะก็
ค่ะ อืม
อาจจะไปแปรรูปเป็น ขนมกล้วยก็ได้
ค่ะ
นะคะต่อไปค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือมะม่วงมะม่วงนี่ถือว่าเป็นราชาผลไม้หน้าร้อนที่ใครๆก็ชื่นชอบนะคะโดยเฉพาะมะม่วงสุกนะคะแต่ด้วยความหวานของมะม่วงสุกอย่างที่บอกนี่แหละค่ะบางทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเผลอทานจนเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการนะคะ คำแนะนำในการรับประทานมะม่วงสุกนั้นก็คือไม่เกินวันละ1ถ้วยเล็กหรือประมาณครึ่งลูกแต่ไม่ใช่ลูกแบบลูกใหญ่นะเดี๋ยวนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ลูกใหญ่มากนะคะก็ต้องดูปริมาณที่เหมาะสมด้วยต่อไปค่ะสุดท้ายเลยค่ะผลไม้ที่เราเรียกว่าองุ่น
ค่ะ
นะคะซึ่งองุ่นนี่ดิฉันก็ทราบอยู่เป็น
หวานมาก
ใช่ค่ะว่า
<chuckles>
เป็นผลไม้ที่มีความหวานมากนะคะทีนี้ด้วยผลของเขาที่มีขนาดเล็กอะค่ะบางทีเราก็แบบ หยิบเข้าปากได้เรื่อยๆแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นองุ่นที่ไร้เมล็ดนะก็ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะบางทีก็หยิบเข้าปากจนลืมตัวนะคะรู้อีกทีก็น้ำตาลเนี่ยเกินพิกัดไปแล้วนะคะก็มีคำแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นองุ่นอยู่ใน
ค่ะ
ลูกของขนาดผลที่กำลังพอดีนะคะก็อยู่ที่ไม่เกิน10ผลต่อวันค่ะคุณผู้ฟัง ก็ ลองดูค่ะว่าผลไม้ทั้ง5ชนิดที่ดิฉันบอกเนี่ยเขาให้ความหวานที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็บางทีเนี่ยเขาก็จะมีความหวานที่ เกินพอดีเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการกินด้วยค่ะแต่ว่าขอแถมอีกนิดนึงค่ะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนก็จะสงสัยกันอยู่นะว่าการกินผลไม้เนี่ยควรจะกินก่อนหรือหลังอาหารดีนะคะซึ่งนอกจากจะ
ค่ะ
เรื่องของจำกัด ปริมาณการรับประทานแล้วนะคะในเรื่องของการกินก่อนหรือหลังอาหารเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเรากินก่อนอาหารนะคะจะเหมาะกับผลไม้ที่มีน้ำเยอะค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นสาลี่ชมพู่ลูกท้อเพื่อช่วยเพิ่มความอิ่มนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะกินหลังอาหารซึ่งจะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็มีเอนไซม์สูงนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกส้มสับปะรดสตรอเบอรี่มะละกอกีวีเพราะว่าเขามีโปรตีนเพื่อช่วยย่อยนั่นเองแล้วก็จะทำให้ไม่ระคายเคืองกระเพาะนะคะ และทีนี้ถ้าเกิดกินตอนไหนดี ผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกลางเนี่ยก็คืออย่างเช่นพวกฝรั่งหรือองุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้ตลอดนะคะแต่ว่าฝรั่งกินมากไปก็ทำให้ท้องอืดนะก็อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นแล้วก็
ค่ะ
เราก็ เลือกรับประทานให้เหมาะสมตามตัวเราแล้วกันนะคะว่าอะไรที่เราชื่นชอบก็อย่าเผลอลืมตัวแล้วกันค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นจะได้มีร่างกายที่มีสุขภาพที่แข็งแรงและก็สุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ไม่มีความหวานมากจนเกินไปค่ะ
ค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนาลีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ